จับตาฟงเฉินมาแล้ว ลมแรงฝนหนักทั้งหนาว เอาไงดี เช็คสภาพอากาศแบบด่วนสั้นๆ กระชับ เข้าใจง่าย คิดถึงช่องสายลมและแสงแดด ขอบพระคุณที่กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน วันนี้เรามีเรื่องด่วนที่ต้องแจ้งให้ทราบเกี่ยวกับพายุโซนร้อนฟงเฉินค่ะ ซึ่งมีประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่ 7 วันที่ 21 ตุลาคม 2568 ได้แจ้งเตือนว่า ตอนนี้พายุฟงเฉินกำลังปกคลุมอยู่แถวทะเลจีนใต้ตอนบนนะคะ โดยมีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ 74 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ พายุกำลังเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกด้วยความเร็ว 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ คาดว่าฟงเฉินจะทวีกำลังแรงขึ้นอีก แล้วก็จะเคลื่อนเข้าใกล้ตอนใต้ของเกาะไหหลำ ประเทศจีนและชายขอบประเทศเวียดนามตอนกลาง ในช่วงวันที่ 22 ถึง 23 ตุลาคมนี้ค่ะ ไปดูเส้นทางพายุกันค่ะว่าถึงไหนแล้วตอนนี้ นี่เลยค่ะท่านผู้ชม มุ่งตรงเหมือนจะเข้าประเทศไทยเลยใช่ไหมคะ แต่ไม่ต้องกังวลนะคะ พายุลูกนี้จะไม่เคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยโดยตรงค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะ แม้พายุจะไม่เข้าไทยโดยตรง แต่ก็ได้รับอิทธิพลจากพายุฟงเฉินเช่นกันค่ะ ในช่วงวันที่ 22 ถึง 23 ตุลาคมนี้ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเราจะมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งนะคะ ส่วนภาคใต้ค่ะ อันนี้ต้องระวังเป็นพิเศษเลยค่ะ เพราะจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งเลยนะคะ ดังนั้นประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยต่างๆ เช่น บริเวณลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่าน พื้นที่ลุ่ม หรือพื้นที่น้ำท่วมขัง ขอให้เฝ้าระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก ที่อาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก และน้ำล้นตลิ่งได้ค่ะ ส่วนเรื่องคลื่นลมในทะเลนะคะ บริเวณอ่าวไทยตอนบนและทะเลอันดามัน จะมีกำลังปานกลาง คลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตรค่ะ แต่ถ้าบริเวณไหนมีฝนฟ้าคะนอง คลื่นก็จะสูงมากกว่า 2 เมตรเลยนะคะ ก็ขอฝากเตือนพี่น้องชาวเรือด้วยนะคะ ให้เดินเรือด้วยความระมัดระวังเป็นพิเศษ และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง เพื่อความปลอดภัย สวัสดีค่ะ